สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน ผมช่างเจตจากสำนัก Big Cycle Service ลพบุรี รถคันนี้นะครับก็เป็นของพี่นนท์นะครับ อยู่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ เป็น Super Four นะครับแต่งสไตล์คาเฟ่นะครับ แต่ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยก็เลยดูดีนะครับ ตอนที่พี่นนท์เอามาทำนะครับ สายไฟเนี่ยระโยงระยางกันเลยนะครับ พี่นนท์เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าพอดีไปซ่อมมาแล้วนะครับ เจอมาหลายมือช่างมันไม่จบนะครับ มาหาช่างเจตนะครับ ไม่ต้องห่วงจบหมดทุกอาการนะครับ มาดูองค์รวมกันก่อนนะครับ อาการเบื้องต้นที่พี่นนท์เขาแจ้งมานะครับสำหรับรถคันนี้ก็คือขับแล้วร้อนแล้วดับนะครับ บัดนี้แก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เพื่อนๆใช้กันอยู่ รถไม่ว่าจะเป็น Super Four หรือ chopper นะครับถ้าเกิดว่าเราขับและเครื่องร้อนแล้วดับนะครับ อาการก็มีไม่กี่อย่างนะครับ เพื่อนๆก็ควรจะไล่จากข้างบนลงมานะครับ อย่างเช่นถังตันหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุของ น้ำมันไม่ลงคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วก็กล่องจุดระเบิดก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้ร้อนแล้วดับนะครับ แล้วก็ในเรื่องของหม้อน้ำ ระบบระบายความร้อนก็ต้องตรวจเช็คนะครับแล้วก็ในเรื่องของเครื่องยนต์ก็จะเป็นเรื่องของวาล์วนะครับ ถ้าวาล์วยันร้อนมันก็ดับนะครับ แต่สำหรับคันนี้นะครับ เป็นทุกอาการเลยนะครับ ช่างเจตก็ modify ให้ทั้งคันเลย จนแจ๋วสามารถเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ได้เหมือนรถใหม่ๆเลยนะครับโช้คหน้าที่แตกซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบไฟที่ล้มจัดการเรียบร้อยไฟเลี้ยวไฟหน้าติดหมดนะครับพี่นนท์ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับอันนี้นะครับ ไฟหน้ามาแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ นะครับเพื่อนๆดูนะฮะ นะครับ ติดหมดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับ ฟังเสียงรถกัน เยี่ยมเลยครับ อ้าวกล้องบนมาดูด้านนี้กันนะฮะ พี่นนท์แกลืมเอาฝาข้างมานะครับเพื่อนๆระบบสายไฟเนี่ยผมจัดการทำให้เข้าที่เข้าทางพี่เขาว่าจะเอาฝามาให้ลืมจะซ่อมรถเสร็จแล้วนะฮะ Super Four เสียงที่ไพเราะต้องแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ